ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Auto Speed Vibes แหล่งรวมข่าวสารเกี่ยวกับรถยนต์สุดหรูรถออฟโรดสุดแกร่ง และนวัตกรรมยานยนต์แห่งอนาคตวันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับการกลับมาของตำนาน SUV ขนาดจิ๋วที่เคยครองใจผู้ใช้งานมาแล้ว ทั่วญี่ปุ่น และหลายประเทศทั่วโลกกับรถยนต์ Mitsubishi Pajero Mini ปี สองพันยี่สิบหก ที่เพิ่งเปิดตัวอย่างเป็นทางการและกำลังสร้างกระแสฮือฮาในวงการรถยนต์อีกครั้ง Pajero Mini เป็นรถ SUV ขนาดเล็กที่เคยได้รับความนิยมอย่างมากในยุค เก้าสิบ ด้วยความสามารถในการลุยทางวิบากแบบเต็มที่แต่มีขนาดกระทัดรัดเหมาะกับการใช้งานในเมืองจนกระทั่ง Mitsubishi ตัดสินใจนำตำนานนี้กลับมาอีกครั้งในเวอร์ชั่นปี สองพันยี่สิบหก ซึ่งได้รับการออกแบบใหม่ทั้งหมด ทั้งภายนอกและภายในพร้อมเทคโนโลยีที่ทันสมัยและฟีเจอร์ที่ตอบโจทย์และสไตล์ยุคใหม่ ตั้งแต่แรกเห็น Pajero Mini รุ่นใหม่นี้มีดีไซน์ที่โดดเด่น ด้วยรูปทรงเหลี่ยมที่คงเอกลักษณ์ของ Pajero ดั้งเดิมไว้แต่ผสานกับไฟหน้าเลดแบบเมทริกซ์กระจังหน้าใหม่ ทรงพลังและกันชนที่ออกแบบ ให้ดูดุดันลงตัวกับล้อขนาด สิบหก นิ้ว เพิ่มความสปอร์ตและพร้อมลุยในทุกเส้นทางรถมีสีตัวถังแบบทูโทน และหลังคาดำที่เพิ่มความพรีเมียมและสะท้อนความเป็นรถ SUV สไตล์คนเมืองอย่างแท้จริง เมื่อเปิดประตูเข้ามาภายในคุณจะพบกับการออกแบบที่ทันสมัย และหรูหราเกินค่าสำหรับรถในระดับนี้เบาะนั่งใช้วัสดุนุ่มสบาย พร้อมระบบปรับอุณหภูมิ หน้าจอทัชสกรีนขนาด สิบจุดสอง นิ้วรองรับ Android Auto และ Apple CarPlay รวมถึงหน้าปัดดิจิทัลเต็มรูปแบบการควบคุมทุกอย่างง่าย และตอบสนองเร็วพื้นที่ผู้โดยสารตอนหลังให้ความสบายพอสมควรและยังมีซันรูฟแบบพาโนรามาที่ช่วยเพิ่มความรู้สึกโปร่งโล่งในห้องโดยสาร ทางด้านเครื่องยนต์ Pajero Mini สองพันยี่สิบหก ใช้เครื่องยนต์เบนซินเทอร์สามสูบขนาด หนึ่ง หนึ่ง ลิตรพร้อมระบบ Mild Hybrid ให้กำลังประมาณ หนึ่งร้อยสิบ แรงม้า แม้จะฟังดูไม่เยอะแต่ด้วยตัวถังที่เบา และระบบ All Wheel Control ของ Mitsubishi ทำให้มันสามารถขับผ่านถนนลูกรังเนินเขาและทางโคลนได้อย่างสบายช่วงล่างถูกปรับให้สูงขึ้น พร้อมมุมปะทะหน้าหลังที่รองรับการลุยเส้นทางแบบออฟโรดเบาๆได้อย่างมั่นใจ เรื่องประหยัดน้ำมันก็เป็นอีกหนึ่งจุดเด่น Pajero Mini สองพันยี่สิบหก ทำอัตราสิ้นเปลืองได้เฉลี่ยประมาณ สิบเก้าถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตร หรือราว สี่สิบห้า ไมล์ต่อแกลลอน ช่วยประหยัดค่าน้ำมันได้มาก โดยไม่ต้องเสียความสนุกในการขับขี่เหมาะสำหรับคนเมืองที่ต้องการความคล่องตัวแต่ก็อยากลุยธรรมชาติตามวันหยุด ในเรื่องของเทคโนโลยี Pajero Mini ใหม่ ก็ไม่ยอมแพ้ใครด้วยระบบสั่งงานด้วยเสียงระบบนำทางแบบเรียลไทม์กล้องมองรอบคันแบบ สามร้อยหกสิบ องศาระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันระบบเบรกฉุกเฉิน อัตโนมัติ และระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนทั้งหมดนี้ถูกบรรจุไว้ในรถ SUV ขนาดเล็กคันนี้อย่างครบถ้วน ฟีเจอร์ที่น่าสนใจอีกอย่างคือโหมดขับขี่ Adventure Mode ที่สามารถปรับการตอบสนองของเครื่องยนต์ช่วงล่าง และระบบควบคุมการยึดเกาะตามลักษณะของพื้นถนนไม่ว่าจะเป็นโคลนหิมะหรือกรวดมันสามารถปรับตัวให้เหมาะสม โดยอัตโนมัตินอกจากนี้ Mitsubishi ยังพัฒนาแอปพลิเคชันมือถือ ให้ผู้ใช้งานสามารถสตาร์ทรถจากระยะไกลตรวจสอบข้อมูลต่างๆ และควบคุมระบบภายในได้ผ่านสมาร์ทโฟนอีกด้วย พื้นที่เก็บสัมภาระก็จัดว่าคุ้มค่าเบาะหลังพับแบนราบเพื่อเพิ่มพื้นที่ และมีช่องเก็บของลับด้านล่าง Mitsubishi ยังได้เปิดตัวรุ่นพิเศษ Go Camper ซึ่งเพิ่มฟีเจอร์สำหรับสายตั้งแคมป์เช่นเต็นท์แบบดึงออกจากหลังคาช่องเสียบปลั๊กไฟ และพื้นยางป้องกันน้ำเข้าเหมาะกับสายลุยสุดๆ ในเรื่องของราคา Mitsubishi ตั้งราคามาได้อย่างเหมาะสมรุ่นเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ เจ็ดแสน บาท หรือ สองหมื่นหนึ่งพัน ดอลลาร์สหรัฐ ส่วนรุ่นสูงสุด Adventure Premium จะอยู่ที่ประมาณ เก้าจุดห้า แสนบาท หรือราว สองหมื่นแปดพันห้าร้อย ดอลลาร์ ซึ่งเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้รับทั้งเทคโนโลยีความสามารถและชื่อเสียงของแบรนด์ถือว่าคุ้มค่าอย่างมาก โดยเฉพาะสำหรับกลุ่มวัยรุ่นคนทำงานหรือครอบครัวเล็กๆ ที่อยากได้รถ SUV ขนาดจิ๋วแต่ฟังก์ชันใหญ่เกินตัว สิ่งที่ทำให้ Pajero Mini สองพันยี่สิบหก แตกต่างคือ คาแรคเตอร์ มันไม่พยายามจะเป็นทุกอย่างแต่มันเป็นทุกอย่างสำหรับคนที่เข้าใจมันอาจจะเล็กแต่ใจใหญ่ ลุยได้จริงสะดวกในเมือง และมีความคลาสสิกในสไตล์ที่ย้อนกลับไปหายุคทองของรถ SUV ญี่ปุ่นที่คนรักทั่วโลก Mitsubishi เตรียมวางจำหน่าย Pajero Mini ทั่วโลก ทั้งในญี่ปุ่น เอเชียยุโรป และอเมริกาเหนือ ซึ่งได้รับกระแสตอบรับดีเกินคาดในญี่ปุ่น โดยเฉพาะในกลุ่มผู้ซื้อวัยหนุ่มสาวที่มองหารถคันแรกที่มีสไตล์ และใช้งานได้หลากหลาย และนี่ก็คือรีวิวแบบเต็มๆของ Mitsubishi Pajero Mini ปี สองพันยี่สิบหก รถ SUV ขนาดเล็ก ที่กลับมาสร้างตำนานอีกครั้งในรูปแบบใหม่ ที่ล้ำยุคขึ้นสวยขึ้น และลุยได้มากขึ้น ถ้าคุณกำลังมองหารถคันเล็กที่ฟังก์ชันใหญ่ ขับในเมืองก็คล่องออกนอกเมืองก็สบาย Pajero Mini คือคำตอบที่คุณไม่ควรมองข้าม ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์แชร์และกดติดตามช่อง Auto Speed Vibes ของเรา เพื่อไม่พลาดข่าวสารรีวิว และการเปิดตัวรถยนต์สุดพิเศษ จากทั่วโลกกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมครับ